สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมอ่า Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ในเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาอัปเดตกิจกรรมนะครับประจำเดือนมิถุนายนกันซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันแรกมีอะไรทำบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปวันนี้ผ่าน playlist RagnarokM ได้ในอยู่ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องนะโอเคครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยนะครับเรามาเริ่มที่ quest ล่างสุดเลยนะครับอะไรยิ่งพยายามยิ่งโชคดีนะ ก็ มันจะมีทั้ง quest รายวัน quest ครั้งเดียว quest รายสัปดาห์นะ อ่ะก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ Unskillful Hunter นะฮะ นี่ครับ ครั้งนี้มีนะครับ ตั๋วนะครับตีบวกสิบห้านะครับเป็นของรางวัลซื้อได้ในราคาหนึ่งเซนนี อ่ะลองคุยดูนะครับ นี่ feedback card นี่ครับผม นี่นะครับผม ก็อันแรกเลยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นพ่อค้านะครับที่ขาย item ให้เรานะครับนี่ครับก็ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้เลยนะครับหลังจากเปิดใช้งานแล้วนะครับจะได้ตั๋วนะครับ Equipment Refine นะครับตั๋วบวกสิบห้านะ จัดไปเลยครับรออะไรนะหนึ่งเซนนีเองนะครับผม นี่แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรนะครับผมอ่า แล้วก็ อ่าตัวนี้ครับอุปกรณ์ไว้สำหรับซ่อมนะ ซื้อเข้าไปนะฮะ อันนี้เอาไว้ย้ายออฟนะครับซื้อไปอันนี้ตั๋วนะครับกาลเวลาซื้อไปนะครับผม อ่ะตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับผม ไอตั๋วสิบห้านะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะต้องกดใช้งานนะครับมีระยะเวลาการใช้นะครับอยู่ที่สองร้อยสิบสองวันนะเราจะเอาส่วนไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโล่นะครับชุดเกราะชุดคลุมรองเท้านะฮะ accessory นะครับก็สามารถที่จะอ่า เลือกได้เลยนะครับผม อ่ากิจกรรมถัดไปนะครับผม Bear Gift นะฮะอ่า Bear Gift มันอยู่ใกล้ๆกันแหละนี่ครับอุ้ยตัวอะไรวะซิปปี้แบร์นะครับพีนาต้านะครับ อ่ะโอเคคุยครับ อ่าคลิกที่นี่เพื่อแสดงผล กดบันทึกนะฮะ อ่าเป็นโปสการ์ดนะครับอันนี้จะเป็นอ่า one time reward นะครับก็คือคุยครั้งเดียวนะครับคือระยะเวลาในการคุย quest เนี่ยคือทั้งเดือนแหละนะครับคุยแค่ครั้งเดียวนะฮะก็จะได้รับในส่วนของ Fey Coin นะครับแล้วก็อ่า Giving Rune Stone แล้วก็บัตรกาชานะครับนะครับตู้กลางสามสิบใบนั่นเองอ่าจบไปแล้วนะครับสองกิจกรรมเนาะ โอเคนะครับกิจกรรมนะฮะถัดไปเลยแล้วกันก็ อ่าขอดูก่อนนะ เดือนนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นอ่าเฉลิมฉลองวันเด็กนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนจะเป็นวันเด็กแห่งแห่งชาติแต่ไม่ใช่วันเด็กบ้านเรานะ ก็จะมี quest นะครับ Children Wish นะครับผมไปที่พอนเทล่าตรงนี้นะครับ ก็คุยกับน้องคนนี้ชื่ออะไร ลาลาเบลลาเล่อะไรสักอย่าง <laughs> ชื่ออะไรวะ ลาลาเบลลาลาเบลเล่เออ อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ ก็นี่ครับอันนี้จะเป็นอ่า เขาเรียกว่านะเป็น quest รายวันนะฮะก็หนึ่ง ไอ ดี นะครับเข้ามาทำได้ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็จะให้เราไปที่ Dream City นะครับบริการ teleport นะฮะ อ่าผ่านไปแล้วสองกิจกรรมนะ กิจกรรมแรกคือซื้อของในราคาหนึ่งเซนนีนะฮะ อ่ะมาที่ Dream City ครับ Children Wish นะครับผมความปรารถนาของเด็ก นะครับผมคุยเลยมันเป็น quest รายวันนะทำง่ายๆนะครับผม อ่าจัดไปนะครับไปที่ Little Theater นะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วว่าเมือง Dream City ผมเคยทำ quest ที่เมืองนี้อยู่ยังไม่จบเลย แล้วก็กระโดดไปทำไอ้นั่นก่อนไอ้ quest ย่อยอ่ะ อ่าโอเคตรงนี้เลยนะฮะ คุยเลยครับ แนะนำตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูของรางวัลที่ได้รับครับมันจะเป็นรู้สึก Innocent Point นะเป็น Innocent Wish หรือเปล่า ถ้ามันเหมือนเซิร์ฟนอกอะครับจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวกันนะฮะ โอเค ผมเท่นะสวยดี ผมใช้ สองจุดห้า ดีกว่าผมถนัด โอเค เดินไปตรงอ่าแมปตรงขวานะ อ่าไล่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวนิดนึงนะฮะรวบรวมกิจกรรมเนาะ คุยกับซิลิก้านะครับอันนี้เป็นตัว อ๋อ อ่ะโจมตี training guest อ่ะโอเคคุยต่อครับง่ายไหมผมว่าง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเริ่มดูของรางวัลกันนะครับถ่ายภาพครับผม ไหนว่าโอเคถ่ายตรงนี้เลย อ่ะไม่มีอะไรมากครับแค่ถ่ายรูปเฉย อ่ะ ปึ๊บคุยไปเลย อ่ะก็ได้เงินมา สามแสน ครับนี่ครับแล้วก็ได้ Innocent Wish มาห้าชิ้นนะครับผมในส่วนของ Innocent Wish เนี่ยคืออะไรใช่ไหม Innocent Wish ก็คือไอเทมนะครับ ที่เอาไว้ใช้ได้นะครับผมเข้าไปนะ นี่พอกดเข้ามาครับหนีแลกอะไรได้บ้างครับอย่างเยอะนะครับผมก็มีข้าวปั้นมี Eden Coin นะครับมีตั๋วกาชาทั้งสามใบนะครับผมแล้วก็มี Playing Card Pack แล้วก็ตั๋วไอพรสีลุงนะฮะ Greeting Rune Stone ดาว Greeting Rune Stone นะครับแล้วก็ Hardware เลือกได้นะครับเดือนมิถุนายนทางในก็มีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมไว้ผมมาแลกแล้วเปิดให้ดูแล้วก็ตั๋วตีบวกออฟแมวแถวสี่นะครับผมแล้วก็ตั๋วบวกสิบนะครับอุปกรณ์โบราณนะครับผมแล้วก็เป็น Innocence Costume นะครับเป็นผู้ช่วยแล้วก็ Pinata Gift นะฮะ Pinata Gift เนี่ยราคา อ่า หนึ่งพัน แต่ว่า หนึ่งพัน เนี่ยมันจะเป็นแต้มดนตรีนะ ถ้าเป็น Innocent Wish เนี่ยจะซื้อได้แค่เท่านี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ ก็มาไล่ดูกันได้ตรงนี้นะครับ ของข้างในเนี่ยโคตรเท่นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวไว้รวบรวมเสร็จแล้วก็จะมาแลกของรางวัลให้ดูนะครับผม อ่ะ เราไปดูกิจกรรมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เป็น อ่า Silica Night นะครับผม กิจที่สี่นะ โคตรเยอะเลยนะครับผม จะเยอะไปไหนนะฮะกิจกรรม เปิดมาวันแรกในปกติผมไม่เคยเจอนะ เปิดมาวันแรกเนี่ยเจอกิจกรรมเยอะมากนะฮะ อ่ะ คุยกับคนนี้แหละนะครับ วนเวียนอยู่ใน Dream City นะฮะ อ่ะ ไปที่ South Gate นะครับผม กิจกรรมนี่ยังไม่ได้รวมกาชารวมอะไรเลยนะเนี่ย มีกาชาเข้าใหม่ด้วยนะ อ่ะ เราเดินไปก่อนที่ South Gate นะ พอมาถึงเนี่ยเขาจะให้เราค้นหาเราชนะโวคอลกายพันธุ์นะฮะ ผมก็ไม่รู้ตัวไหนนะโวคอลกายพันธุ์เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะ นี่ครับมันคือตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวพาไปดูผมเจอมาแล้ว นี่ เอ้า ไปโดนอะไรเนี่ย นี่ครับตัวนี้เลยนะครับโวคอลตะกแตน ก็เลือดเยอะอยู่นะ เลือดหลักแสนอะไอเลือดหลักล้าน ก็ไล่ตีไปนะครับผมไม่ยาก โอ้เมื่อกี้ผมตีแปดล้านเลยนะ มันเป็น skill นะ อันนี้ล้านหก หกแสน อ่าไล่ตีไปเรื่อยนะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วก็กลับไปที่ Dream City นะครับ อันนี้เป็นกิจที่สี่นะครับ อันนี้มันจะเป็นอ่ากิจรายสัปดาห์นะ เรากลับไปที่ Dream City ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเราก็มาถึง Dream City แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยนะครับ นี่ เอ็น พี ซี คนเราคุยเมื่อกี้นะครับผม อ่ะก็ได้ของมานะครับ ก็จะให้ Innocent Wish มานะครับผมหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไอเทมนะครับที่เขาให้เรานะ อันนี้ผมไม่ได้มารับนะ นี่ครับเขาก็แจกนะครับ อ่าไอเทมนะครับวันเด็กที่จะมาถึงนะครับผม ก็จะมีตั๋วกาชานะครับผม อันนี้กิจที่ห้าแล้วนะ กิจที่สี่ก็คือเมื่อกี้เนาะ กิจที่ห้านะครับ แจกของและ Innocent Wish ด้วยนะครับผม อันนี้มันไอเทมที่เขาอัปเดตนะครับ อ่าไม่มีอะไรนะครับ ไอเทมที่เราได้รับก็คืออันแรกแหละนะครับ อ่า โอเคนะ ก็ได้เป็นส่วนของตรงนี้นะครับผม อ่ะห้าอย่างนะเนาะ กิจกรรมในวันนี้นะ อ่ะโอเคผมก็ถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่ากาชาใหม่นะครับผม นี่จะเป็นกาชา อ่าเดือนมิถุนายนนะครับผม ไอเทมนะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ไปดูกันนะครับ เริ่มกันที่อ่า Wither Vein ก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้นะครับก็ อ่า จริงๆเรากดดูได้นะครับ อ่ะ ลองนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น move speed สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ignore def สอง นะ ฝากคู่มือได้เลือด หกสิบ def สี่ นะครับผม ถัดไปเป็น message อ่า from ซี วาย นะครับ C win นะครับผม อันนี้เป็นประเภทใบหน้านะครับ <laughs> กระดาษแปะข้างหน้า อันนี้นะครับ ด้านในส่วนของ in ห้า dex ห้า เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบ นะครับผม ถัดไปเป็น อ่า win and windmill นะครับผม ตรงไหนเอ่ย ด้านหลังนะ ไม่ไม่ใช่ดิ win and windmill มองไม่เห็นอะ อ่ะโอเค ลองก่อน นี่ไง มันน่าจะบังกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ให้ในส่วนของ วิด สอง อิน สอง โบนัสฮิล สามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี Western นะครับ นี่ตัวนี้เลย Western of Wind นะครับผม ด้านหลังนะ อันนี้จะให้ในส่วนของ Move Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จำนวน drop เซนนีนะครับ ที่ drop จากการสังหารเป้าหมายเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เป็นหลังไว้ฟาร์มตังนะเนี่ย แล้วก็ฟื้นฟูเลือด สองเปอร์เซ็นต์ เอส พี สองเปอร์เซ็นต์ ตัวเอง ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หก เอ็ม เอ ที เค หก นะครับผม แล้วก็ถัดไปเป็น Flying Dream นะฮะ Flying Dream โห เต็มไปหมดเลย Flying Dream เนี่ยนะครับ ก็ damage กายภาพนะครับ ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือโดน damage กายภาพแหละนะครับ แล้วก็ในการตีบวก หนึ่งถึงหก เนี่ย ทุกๆการตีบวกหนึ่งเนี่ยนะครับ จะโดน damage กายภาพลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะได้ หก สามสิบแปด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะครับ โดน damage กายภาพลงตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Freezy Summer นะครับ โอ้โห หมวกปิวใช่ไหม หมวกปิวใช่ไหม Freezy Summer เนี่ยนะครับ ให้ในส่วนของ Move Speed สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ค่า status หนึ่งในหก นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า Strength Agi Wis Int Dex Luck นะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า จะได้ Pen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เจ๋งอะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้หมดเลยก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็เป็น อ่า หมวกเพิ่ม Pen แหละนะครับ ตีกายภาพ ตี อ่า เจาะเกราะ เจาะทะลุนะครับผม ก็ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม กาชานะ อ่ะ เรามาสุ่มฟรีกันไหม เรามาสุ่มฟรีเล่นกันนะครับ โอเค มาสุ่มฟรีได้ด้วยนะ จัดไปนะครับผม สุ่มฟรีโลด ได้ <laughs> เวเทอร์นี่มานะครับ ต่อมาเดี๋ยวสุ่ม มีผมมีตั๋วอยู่แค่ สี่สิบแปด ใบนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมไปแลกตั๋วแล้วผมมาสุ่มใหม่อีกรอบนึง อันนี้ให้ทดลองเฉยๆ อ่ะ ได้ Wind and Windmill ไปนะครับผม อ่า ก็ได้เป็น อ่า ไอเทมกากๆสองอันล่างนะ แถวบนยังไม่ออกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาชานะ อันนี้น่าสนใจมากเลย เป็นหมวก หมวกเพนอะนะครับ เจ๋งอะนะครับผม อ่ะ ถัดไปนะครับผมก็หมดย่างกิจกรรม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาการ์ดนะครับผม ก็ อ่ามีกาชาการ์ดรีใหม่นะ ก็เพิ่มในส่วนของอ่า Total General Card มานะครับผม เป็นการ์ดบอสเต่านั่นเองนะครับผมที่มากับ patch ล่าสุดนะ แล้วก็มีอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ที่จะมีคำว่าอัพเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มนะครับการ์ดใหม่กันนะครับผม จริงๆการ์ดมันก็เดิมๆเนาะเราก็เคยอ่ารีวิวอธิบายกันมาแล้วนะครับ ความสามารถของการ์ดแต่ละใบนะ ก็วันนี้มันรีใหม่นะครับ ก็มันจะรีตั้งแต่วันนี้ครับจนถึง ยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะรีใหม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดฟรีกันนะครับ ได้เลดิกการ์ดมานะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็หลายอย่างอยู่นะวันนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ